พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อกลางเว้นแลนวาว มาบักใหญ่เลย เบิ่งเอาบัด บางเว้นยังแลนวาวดีๆอยู่ผม เอาพูดน่ะ หง ปล่อยปลาก็ได้นี่ โอ้นายครับ พอเก็บยัง พอเก็บบักหอยบ่ เบิ่งเอาครับ ให้หน้าปลาเบิ่ง โอ้ยกลางเว้นยังแลนวาวดีๆอยู่ว่างหันนี่ น้ำเกือบล้นสาพี่น้อง เบิ่ง มองแลนวาวว่างเว้นนี่เบิ่ง <laughs> มาบักใหญ่เลยฝน ตึมเดียวหัวตาสีเศร้า เบิ่ง นี่อะมึง วางเว้นยังแห้งโคโลอยู่ ครับนี่ครับบรรยากาศครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าฝนของทงหน้าบาเบิ้งครับพี่น้อง นี่คือฟ้าหลังฝนช่วง หัวค่ำเวลาประมาณ 18:20 น.นี่ครับ ทงหน้าว่าเบิ้ง ไรหน้าสวนผสมครับ ปลูก ทุเนียวโครงการของ พ่อแก้วเล่า ฝังเสาควงหน้าเจ้าของครับนี่ครับ หมองแลนวาวห้องกับยังสนามคือเขา ไม่มีปัญหา นี่ มืออนขันล่มอีกก็สินำอีกครับกลางเว้น มื้อนี้ลมมันมาจังไดบุพัดขึ้นทางทิศตะวันออก นำเลย บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ไทยมาฝากพี่น้อง ช่องวาวเหลืองเหลืองลาปะตอง เสียงเขียดห้องโอ้ย เนี่ย มัน บ้านเฮาก็มีซ้ำนี่ครับความสุขก็มีซ้ำนี่แหละบ่หลายดอก ความสบายใจอยู่หม่องนี้ นี่ กกบักซีดาบ่นี่เราลงไว้บักพร้าวกล้วยทนตัว นี่ยังอีก สีดา นี่ครับ บรรยากาศทั้งเทิงก็จะเป็นไม้ยืนต้นครับ ลงไว้ก็สิมี สักพะยุง ประดูกกย่าง กอไม้ไผ่บ้านก็มีครับนี่ครับไม้ไผ่บ้านกอใหญ่เลยนี่ ตัดเห็ดเบาได้พอสิตัดถิ่มไว้อยู่สิเฮ็ดสูตรของผู้ยอดเพิ่นครับไม้แก่ๆตัดลงมาแล้วเอาผ้าห่อไว้ให้มันเป็นแห้งไปเลยนะครับ บรรยากาศ หน้าหนาวเฮาก็นี่ครับเรียนวาวผูกย่อนไปนี่แหละครับลมก็สิพัดลงทางเฮือนหมดละ วาวก็สิอยู่ตึงนี่แหละหัวเฮือนนี่แหละฟังสนุบัดนี้จุ้ยสบายใจ บรรยากาศครับเก็บบรรยากาศยามแลงหลังฝน นี่ พี่น้องทีมงานไอ้ไส้ นะครับทางหน้าคู่ครับพี่เอียวหน้าคู่ นะครับ น้องตะมิสเตอร์แคนแล้วก็ผู้จัดการเหลืองลาปะตองครับเพิ่น นั่งเล่นใต้ทุนบ้าน มื้อนี้ ทำการร่วมตัวกันไทย MV เพลงทำใจเองดอกพี่น้อง สำหรับ FC ช่องเหลืองลาปะตองกับแบ่งไปติดตามช่องวาเบิ้งสตูดิโอนำเด้อครับ บ่ได้เฮ็ดแตะวาวเด้เพลงก็เฮ็ด นี่ครับบรรยากาศยามแลง วาวกับทีมไว้ทั้งเทิงหมดละ กูเกือบพอท่านฝนมา นี่โอ้ยลมมาอีกแล้วลมมาอีกแล้ว นี่ลมพัดลงพุ่นได้บันตะเวนตก ปล่อยวาวอีกซะว่าล่ะ <laughs> นี่แหละครับพี่น้อง เอาฝากไว้ซ้ำนี้ครับบรรยากาศ เก็บมาฝาก บรรยากาศดีๆบรรยากาศดีๆมีที่นี่บ้านเฮาครับผม